ตอนที่ 18 ภูดิตนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวออกมาจากห้องน้ำผมเผ้าชื้นหมาดๆผิวกายเรียบตึงและดูชุ่มฉ่ำและกลิ่นน้ำหอมจากครีมอาบน้ำกับสบู่โชยออกมา รำเพยมองเรือนร่างของสามีแล้วเริ่มคิดลามกใจสยิวกิ้วคืนก่อนโน้นเธอเมาคืนเมื่อวานเขาเมาและถ้าเธอกับเขาไม่เมาจะเป็นยังไง ภูดิตแต่งตัวโดยไม่รู้เลยว่าเมียกำลังคิดลามกและเมื่อนึกอะไรออกเขาก็หันมาถามเธอเพราะใกล้ช่วงเวลาสอบปลายภาคแล้วจากนั้นจะมีช่วงเวลาว่างก่อนที่เธอจะลงทะเบียนเรียนในวิชาต่อไปของชั้นปีที่3ช่วงเวลานี้เขากับเธอน่าจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นเช่นพาไปเที่ยวทะเลพาไปชมป่าเขาหรือไม่ก็พาไปฮ่องกงญี่ปุ่นเวียดนามพม่าเกาหลีหรือไม่ก็ลาวเสียเลย กำหนดสอบปลายภาคเดือนพฤษภาคมค่ะรำเพยพยักหน้าว่าใช่ หยุดมิถุนายนถึงสิงหาคมภูดิตพึมพำกับตัวเองพลางสวมเสื้อผ้าไปด้วยพูดถึงถ้าหนูไปขอพี่แก้วทำงานในช่วงปิดเทอมรำเพยยังคิดที่จะลองทำงานหาเงินอยู่ไม่ได้ภูดิตหันกลับมาตอบหน้าดุในทันทีอุตส่าห์ทำให้ไม่ได้ไปทำงานอย่างยากลำบากแล้วแต่เมียเขายังคิดที่จะกลับไปทำงานอีกเสียนี่ หนูว่างๆอยู่หนูว่าน่าจะทำได้รำเพยเถียงกลับมาตาปริบๆดวงตามองไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของสามี จะพาไปเที่ยวเขากล่าวหน้าตาขึงขังเที่ยวเหรอคะรำเพยไม่เคยเที่ยวมาก่อนแต่เคยมีไปเที่ยวทะเลแถวบางแสนและพัทยามาบ้างทว่านั่นก็นานมาแล้วใช่คิดจะพาไปฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นไปไหม คะรำเพยตกใจที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปฮ่องกงก่อนก็แล้วกัน หนู ไม่อยากไปหรอ หนูไม่มีเงินนะ รำเพยยังไม่มีความคิดที่ว่าของของเขาคือของของเธอจึงรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ภูดิตหันมามองรำเพยอย่างแปลกใจจริงๆ3 ปีก่อนเธอจะแจ้งความจับเขาเพราะเธอต้องการเงินและความสะดวกสบายไม่ใช่หรอแม่และพ่อเลี้ยงของเธอก็ขนเงินค่าสินสอดไปใช้ตั้งเป็นแสนๆหนูไม่มีเงินนะค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินกับค่าใช้จ่ายรำเพยรีบเอ่ยออกมาพี่ออกเองภูดิตเอ่ยด้วยสีหน้านิ่งผิดปกติ พี่ออกเหรอรำเพยถามอย่างไม่มั่นใจ พี่ออกเอง หนู รำเพยไม่แน่ใจว่าควรจะไปไหมตลอด3 ปีกว่าที่อยู่กับคุณอรพันธ์และภูสินเธออยู่ด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวคุณอรพันธ์ให้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นเธอไม่เคยขอเพิ่มเธอไม่เคยเรียกร้องอะไร เกรงอกเกรงใจภูดิตมองเห็นถึงด้านที่ดีของรำเพยอย่างชัดเจนจากสีหน้านิ่งขรึมค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอ่อนโยนขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าไปหาก่อนวางมือแหมะลงบนศีรษะ รำเพยช้อนสายตาขึ้นมองอีกฝ่ายที่มาทำท่าทางเอ็นดูใส่เธอรู้สึกดีใจอบอุ่นใจและมีความสุขตอนนี้ถึงขั้นอยากที่จะโอบกอดเขาเอาไว้ หนูเกรงอกเกรงใจจริงๆนั่นแหละ แม่พูดถูกว่ารำเพยเป็นคนดี คะรำเพยไม่เข้าใจ แม่พูดกรอกหูพี่ไม่รู้ตั้งกี่รอบ ว่ารำเพยเป็นคนดี เป็นเด็กดีมากแค่ไหน เขาอมยิ้มแล้วเลื่อนมือลงมาหยิกแก้มเนียนนุ่มที่หน้าฟัด หนูไม่ใช่คนดีอะไร รำเพยเถียงเสียงแผ่วพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ซุกซ่อนอยู่ในใจผุดขึ้นมาอีกแล้ว พี่มองว่าเป็นคนดีก็แล้วกัน มีแบบนี้ด้วย เมื่อก่อนพี่ไม่เห็นจะมองหนูแบบนี้ เธอค้อนควัก <laughs> เราเจอกันไม่เหมือนคนปกติ เขาเดินตามหลังรำเพยทันทีที่อีกฝ่ายหมุนตัวไปนั่งที่โซฟา จากนั้นก็ทิ้งตัวลงนั่งข้างๆเธอ ตอนนั้นหนูตั้งใจ รำเพยพูดเสียงแผ่ว ก็รู้อยู่ว่าตั้งใจ เขายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่โกรธแค้นแล้ว เพราะเข้าใจถึงเหตุผลของรำเพย และไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว พี่ไม่โกรธไม่เกลียดหนูแล้วใช่ไหม รำเพยอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นอีกครั้ง เธอต้องการความมั่นใจเหลือเกิน ไม่แล้ว รู้สึกเฉยๆแล้วตอนนี้ เขาตอบด้วยสีหน้าที่เป็นปกติยิ่ง หนู หนู รำเพยกระอึกกระอัก หืม หนู เธอสบสายตากับเขายิ้มยิ้ม พร้อมกับที่มือไม้ชักมีอาการเก้งก้าง และทั้งที่อากาศในห้องเย็นฉ่ำแท้ๆ แต่กลับรู้สึกร้อนวูบวาบชอบกล จากนั้นก็หลุบสายตาและพูดเสียงอ้อมแอมขึ้นมา หนูไปกินยาคุมดีกว่า ภูดิตเลิกคิ้วพร้อมกับมองตามหลัง ท่าทางอย่างนี้ของรำเพย หมายความว่าอย่างไร หรือว่าไม่จริงหรอกมั้ง ทันใดก็ลุกขึ้นยืน มุมปากแต้มยิ้มน้อยๆ แล้วเดินตามหลังไป รำเพยวางแก้วน้ำหลังจากที่กินยาคุมเข้าไปที่ด้านหลังของเธอนั้น เขามายืนอยู่ใกล้และถามขึ้นเสียงทุ้มพร่าแฝงอันตราย คิดอะไรอยู่หรอ หนูไม่ได้คิดอะไร แต่พี่เริ่มคิด พี่คิดอะไร รำเพยส่งสัญญาณมาให้พี่ จะไม่ให้พี่คิดอะไรได้ยังไง ภูดิตยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ใบหูที่เริ่มแดงก่ำขึ้นมาทีละน้อยของรำเพย หนูไม่ได้ส่งสัญญาณสักหน่อย รำเพยห่อไหล่หนีลมหายใจร้อนๆของอีกฝ่าย ขณะที่ขนกายลุกเกลียว และใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่เป็นจังหวะ <laughs> ผัวเมียกันจะยังอายอะไร เขาหัวเราะอีกทั้งยังตวัดสองแขนรวบร่างเข้ามากอด พี่ พี่ รำเพยถึงกับติดอ่าง และพยายามบิดตัวหนีให้หลุดพ้นจากวงแขนของเขา ภูดิตพูดอย่างมันเคี้ยว โอ้ยภูดิตหัวเราะร่วนที่ทำให้รำเพยทำอะไรไม่ถูก เขาซุกปลายจมูกโด่งๆเข้าที่ซอกคอของเธอ รำเพยสะดุ้งสะท้าน ใจยิ่งเต้นโครมคราม หน้าตาแดงก่ำ และกล่าวคำพูดออกมาอย่างท้อแท้ หนูเกิดอารมณ์ พี่หล่อทำไมล่ะ หุ่นก็ดีอีกต่างหาก คนถูกชมถึงกับยิ้มกว้าง ใบหน้าหล่อเหลาพราวไปด้วยรอยยิ้ม แล้วเขาก็หมุนตัวเธอให้หันมาเผชิญหน้า ตาประสานตา สายตาของเขาและเธอต่างเปล่งประกายระยิบระยับไปด้วยความต้องการกันและกัน พี่ก็เกิดอารมณ์ ดันมีเมียสวย หุ่นดี หน้าฟัด รำเพยที่กำลังใช้แขนยันแผงอกบึกบึนรู้สึกว่ากำลังเริ่มทนเสน่ห์เย้ายวนใจนี้ไม่ไหวนิ้วของเธอขยุ้มเสื้อยืดของเขาอีกทั้งดวงตาก็หลุบลงมองไปที่ริมฝีปากประหนึ่งราวกับบอกว่าจูบหนูทีสิ ภูดิตไม่รอช้าเขาอยากได้เมียเจียนคลั่งรำเพยจูบตอบทันทีอย่างกล้าหาญเพราะคนมึนเมาอีกทั้งยังเขย่งปลายเท้าสูงขึ้นแล้วเขาก็ดึงเธอออกจากห้องครัวเล็กๆไปสู่ห้องนอนที่มีเตียงกว้าง ปิดม่านก่อนสิพี่เดี๋ยวใครเห็น ภูดิตกระโจนไปปิดม่านตามที่เมียบอกในทันทีเมื่อหมุนตัวกลับมาก็ถอดเสื้อออกทางศีรษะไปด้วยแววตาและสีหน้าของเขาเร่าร้อนและมีท่าทางราวกับจะกลืนกินเธอทั้งตัว รำเพยสูดหายใจแรงเธอหน้าด้านไปหรือไม่เธอใจแตกไปหรือเปล่าแต่คนที่เธออยากจะมีอะไรด้วยคือสามีของเธอไม่ใช่ผู้ชายอื่นที่ไหนทำไมถึงต้องอายรำเพยมองสามีสลัดกางเกงนอนขายาวออกจากปลายเท้าเธอเห็นปฏิกิริยารุ่มร้อนของเขาที่มีต่อเธอแล้วใจเขาเต้นแรงภูดิตยิ้มขำครั้งนี้เขาหรือเธอไม่ได้เมาอีกทั้งภายในห้องก็ไม่ได้ปิดไฟใจของเขารู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นรำเพยกรึกกระอักด้วยว่าไม่รู้ประสาแต่แล้วเธอก็อดไม่ได้ที่จะคุยเรื่องเซ็กกับเขาแต่หลังจากที่ถามไปแล้วก็รู้ตัวว่าไม่น่าที่จะพูดเลยคนที่อยู่อเมริกาทำให้พี่หรือเปล่าอุ้ยหนูไม่น่าถามเลยภูดิตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของรำเพยแล้วท้องไส้ก็บิดเป็นเกลียวด้วยความกังวลไม่เอาสิไม่ทะเลาะกันเขาไม่อยากทะเลาะกับเธอรำเพยผัวคนนี้กลับตัวกลับใจแล้วเชื่อกันหน่อยสิหนูก็เชื่ออยู่นะที่หนูพูดหนูหมายถึงรำเพยไม่ได้หึงหวงเพียงแต่รู้สึกด้อยประสบการณ์และไม่กล้าเท่านั้นเองอะไรเขาถามกลับอย่างไม่ไว้วางใจและไม่เข้าใจ ให้หนูจูบพี่ก่อนก็แล้วกันเธอพูดแล้วก็ก้มหน้าลงจูบที่ซอกคอ ตอนที่ 29 รำเพยถูกเคี่ยวกรำไป3 ยกเรี่ยวแรงเหือดหายกระดูกกระเดี่ยวอ่อนเปลี้ยและเปลือกตาหนักอึ้งเป็นอย่างมากเธอง่วงนอนเหลือเกินเธออยากที่จะหลับแล้วแต่หลับไม่ได้สักทีเพราะเขาพูดขึ้นมากวน พรุ่งนี้จะไปรับที่มหาวิทยาลัย ไม่ต้องมารับหนูก็ได้หนูกลับไปที่บ้านเอง รำเพยปฏิเสธท่าทีงัวเงีย ยังเจอกับไอ้รุ่นพี่คนนั้นอยู่หรือเปล่าไม่เจอเลยค่ะ โทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหนพี่จะติดแอปเอาไว้ตามเมียฮะรำเพยสติแจ่มใสขึ้นมาทันทีที่ได้ยินเธอถึงกับเบิกตาโตแล้วก็จ้องไปที่เขาซึ่งเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงไปค้นหาโทรศัพท์มือถือของเธอพร้อมกันนั้นก็พูดกับเธอไปด้วยติดเอาไว้รำเพยก็เช็คได้ว่าพี่กำลังอยู่ที่ไหนเหมือนกันรำเพยทั้งตกใจและประหลาดใจเธอเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแต่ไม่คิดว่าจะมากถึงขนาดนี้เธอกำลังนอนตะแคงมองเขาตาปริบ <laughs> อีกรอบไหมภูดิตเย้าแย่ขนาดติดตั้งแอปใส่มือถือทั้งสองเครื่อง ไม่ไหวหรอกนะ หนูไม่คิดว่าพี่จะอึดถึงขนาดนี้รำเพยถึงกับค้อนควัก เรื่องธรรมดาของผู้ชายที่ยังแข็งแรงบึกบึน หนูถามจริงๆนะ รำเพยนึกสงสัยจริงๆมากกว่าที่จะรู้สึกหึงหวงเขาแม้แต่น้อย พี่กับผู้หญิงคนนั้นที่อเมริกา เรื่องแบบนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่อยากพูดถึง ภูดิตไม่อยากพูดถึงจริงๆ หนูอยากรู้ อยากรู้อะไร ว่ามีอะไรกันดีหรือเปล่าอย่างนั้นหรอ ใช่ค่ะ จะให้พี่ตอบยังไงดีล่ะ เขาส่งโทรศัพท์มือถือที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วไปให้เธอ รำเพยรับมาดู รู้สึกดีใจชอบกล เธอมีความสุขจนยิ้มกว้างออกมา จากนั้นเขาก็ถามเธอกลับมา แทนที่จะตอบคำถาม ถ้าพี่พูดว่ากับบัวดีกว่า รำเพยจะรู้สึกยังไง ดีกว่าหรอคะ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็กลับไปหาผู้หญิงคนนั้นเถอะ ผู้หญิงคนนั้นอยากกลับมาคืนดีกับพี่อยู่นี่ รำเพยพูดคล้ายงอนนิดๆ อ้าว เขาร้องขึ้นมาเสียงหลง พลางทำหน้าตาเหลอหลา <laughs> หนูล้อเล่น รำเพยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาคิกคัก <laughs> ถ้ารำเพยไม่ดีกว่า พี่จะขอหลายๆรอบหรอ ภูดิตหลุดความจริงออกมาพร้อมรอยยิ้ม เป็นความจริงที่ทำให้รำเพยเขินอายเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของเธอจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขเช่นกัน <laughs> หนูสวยกว่า พี่เคยชม รำเพยอมยิ้มแก้มปริขณะนึกถึงข้อความที่เขากล้าส่งต่อปทุมรัฐในโทรศัพท์มือถือ สวยจริงๆนั่นแหละ ภูดิตชมจากใจจริง ถ้าหนูไม่สวย พี่แบงค์จะมาชอบหนูหรอ รำเพยไม่วายอวดตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็คือความจริงล้วนๆ เพราะถ้าหน้าตาไม่สะสวย จะมีผู้ชายมาชอบหรือ เดี๋ยวเถอะ ภูดิตแยกเขี้ยว พลางหรี่ตาด้วยความหึงหวงและขัดใจ หนูง่วงนอนแล้ว นอนดีกว่า รำเพยพูดแล้วก็หลับตาลง ขณะใบหน้ายังมีรอยยิ้ม ภูดิตมองใบหน้าที่มีรอยยิ้มของคนตรงหน้า แล้วก็อมยิ้มตามขึ้นมาอย่างมีความสุข จากนั้นก็หันไปปิดไฟ จนภายในห้องมืดสลัว แล้วเขาก็มาทอดกายลงนอนเคียงข้างเธอ เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น รำเพยตื่นแล้วหันไปปิดเสียง แล้วเธอก็ต้องอุทาน พลางส่งเสียงหัวเราะคิกคัก เพราะถูกอีกฝ่ายกอดจากทางด้านหลัง แขนของเขารัดร่างของเธอแน่น <laughs> พี่ วันนี้ต้องไปหาลุงทศ พี่จะใช้เส้นสายทำงานจริงๆหรอ ไม่ได้หรอ เขาถามพลางซุกใบหน้าเข้ากับแผ่นหลังของเธออย่างมันเขี้ยว พลางสูดดมกลิ่นกายหอมๆของรำเพยเข้าปอด เปล่า หนูแค่คิดว่าดีจังเลยนะ พี่จะมาทำงานที่มหาวิทยาลัยก็ใช้เส้นสาย รำเพยกล่าวตามความจริง ไม่ได้ประชดแม้แต่น้อย จะไปเป็นอาจารย์ใช้เส้นสายเสียที่ไหน อาจารย์แนะนำงานมาให้ต่างหาก พี่ไม่ได้ไปบอกอาจารย์ว่าขอทำงานหน่อย ภูดิตใช้ศอกยันกับที่นอน ฝ่ามือหงายรองศีรษะ ดวงตาของเขามองอยู่ที่เธอยิ้มยิ้ม รำเพยหันมานอนหงายคุยกับเขา ฝ่ามืออีกข้างของภูดิตกำลังลูบผิวหนังใต้เสื้อยืดของเธอ แต่แล้วฝ่ามือของเขาก็เลื่อนลงต่ำ จู่ๆมือของรำเพยก็ตะครุบ พลางร้องห้ามขึ้นมาเสียงเข้ม เดี๋ยว รำเพย เขาพูดซุ้มเสียงออดอ้อน แล้วก้มหน้าลงมาจูบไซซอกคอ พี่ เช้าแล้วนะ เดี๋ยวหนูต้องอาบน้ำไปมหาวิทยาลัย รำเพยร้องห้ามพลวัน แป๊บเดียว แป๊บเดียวเสร็จที่ไหน หนูว่านานมากรำเพยเถียงออกมาพลางผลักศีรษะของเขาขนกายของเธอลุกเกลียวขึ้นมาเสียแล้วโธ่ภูดิตเงยหน้าขึ้นมาสบสายตาละห้อย <laughs> ไม่โทษละค่ะรำเพยหัวเราะคิกคักโลกทั้งโลกของเธอตอนนี้เบิกบานดวงหน้าพราวไปด้วยรอยยิ้มสดใสเธอกำลังมีความสุขจนอยากให้ทุกเช้าตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้ พี่เคยทำกับบัวตอนเช้านะเขาพูดกระตุ้นเธออย่างเจ้าเล่ห์ งั้นพี่ก็ไปทำกับผู้หญิงคนนั้นสิคะรำเพยยังผลักเขาออก แทนที่จะหึงกลับพูดแบบนี้เดี๋ยวเถอะภูดิตแยกเขี้ยวยิงฟันใส่คนใต้ร่าง ไม่รู้ล่ะถ้านอกใจหนูอีกครั้งหนูไม่ทนหรอกหนูจะหย่ากับพี่จริงๆรำเพยพูดหน้าตาขึงขังจริงจังขึ้นมาดูไปแล้วกันว่าพี่เป็นคนมีนิสัยยังไงเมื่อก่อนเป็นเพราะแม้จะแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วแต่พี่ไม่ได้เต็มใจคิดว่ารำเพยไม่ใช่เมียพี่ด้วยซ้ำ <laughs> หนูเข้าใจค่ะรำเพยสบสายตากับเขาพร้อมกันนั้นก็ยิ้มเศร้าออกมาวูบหนึ่ง ดูไปก็แล้วกันว่าพี่เป็นคนยังไงเขาพูดแล้วเลื่อนใบหน้าลงมาจุมพิษริมฝีปากอ่อนนุ่มของเธอ รำเพยค่อยๆหลับตาพลางถอนหายใจอย่างยอมแพ้เร็วๆหน่อยนะพี่หนูไม่มีเวลาเร็วขนาดไหน5 นาทีหรอ5 นาทีได้หรอไม่รู้สิไม่เคยลองและสุดท้ายเขากับเธอก็พบกับความสุขพร้อมกันรำเพยหันไปมองนาฬิกาปลุกเพื่อมองเวลา5 นาทีเสียที่ไหน15 นาทีต่างหากแล้วเธอก็ผลักคนที่นอนอยู่บนร่างทั้งตัวให้ลุกขึ้นลุกหนูจะไปอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันก็แล้วกัน ฮะเห็นหมดทุกซอกทุกมุมแล้วยังจะอายอะไรภูดิตพูดแล้วลุกขึ้นนั่งพลางส่งยิ้มมาให้เธออีกทั้งยังดึงเธอให้ลุกขึ้นไปด้วยรำเพยรีบดึงผ้าห่มมาปิดบังเรือนร่างพลวันและขืนตัวเอาไว้อย่างแตกตื่น ไม่เอานะไม่เอาภูดิตรวบเรือนร่างแล้วยกไปที่ห้องน้ำอย่างสนุกสนานทางด้านของรำเพยก็ยังร้องขึ้นอย่างคัดค้าน เอ้ย ไม่เอาไม่เอา ถ้าไม่รีบอาบน้ำด้วยกันเดี๋ยวจะไปสายนะรถติดเขาพูดกลัวหัวเราะปล่อยให้หนูอาบน้ำก่อนรำเพยถูกพาเข้าไปในห้องน้ำแล้วและถูกปล่อยออกจากอ้อมแขนกำยำเขายืนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่ตรงหน้าเธออีกทั้งยังพูดขึ้นมาอย่างยิ้มยิ้ม อาบด้วยกัน ให้หนูอาบก่อนพี่ออกไป รำเพยยื่นมือออกไปผลักร่างของอีกฝ่ายให้ถอยออกไปคราวนี้ภูดิตไม่ดื้อเขายอมถอยออกไปโดยดีพร้อมรอยยิ้มรำเพยปิดประตูห้องน้ำและถอนหายใจด้วยความโล่งอกใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มภายในใจหวานล้ำระคนขบขันจากนั้นก็รีบวางผ้าห่มลงบนเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าดีๆและรีบอาบน้ำอาบท่าอย่างรวดเร็วภูดิตหยิบกางเกงขายาวที่เพิ่งถอดไปกลับมาสวมเช้านี้เขาอารมณ์ดีเป็นอย่างมากแป๊บเดียวรำเพยก็เปิดประตูห้องน้ำเดินออกมาแต่งตัวไปมหาวิทยาลัยส่วนเขานั้นจึงเดินเข้าไปอาบน้ำอาบท่าแล้วออกมาแต่งตัวบ้าง หลังจากไปส่งรำเพยที่มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วทั้งคู่นัดแนะเจอกันที่บ้านโน้นตอนเย็นจากนั้นเขาก็ขับรถไปยังกรมการปกครองและหลังจากหาที่จอดรถได้แล้วก็ดึงโทรศัพท์มือถือมาใช้งานลุงทศครับผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวลงไปหาที่หน้าตึกครับหลังจากที่ภูดิตยืนรออยู่แป๊บหนึ่งชายวัย55และดูภูมิฐานก็ก้าวเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มทั้งยังกล่าวทักทายหลานชายซุ้มเสียงสดใส ไงดิดสวัสดีครับลุงภูดิตยกมือขึ้นพนมในทันที ไปคุยกันที่ห้องทำงานของลุงกันครับ เรียนจบปริญญาโทแล้วน่าภูมิใจเป็นอย่างมากครับ จะเรียนต่อปริญญาเอกด้วยนี่แล้วอย่างนี้ไม่หนักไปหรือทำงานด้วยทำวิทยานิพนธ์ไปด้วยพี่ชายของมารดาหันมาถาม วิทยานิพนธ์ของผมก็คงจะเลือกเกี่ยวกับการปกครองนี่แหละครับลุงผมจบรัฐศาสตร์นี่ครับได้เจาะลึกหาข้อมูลทำวิทยานิพนธ์ที่นี่ย่อมจะเป็นผลดีสำหรับผม ก็ถูกนะแต่ผมใช้เส้นสายแบบนี้ ผู้ดีทำความคิดอีกฝ่ายทั้งที่ก็ขอความช่วยเหลือไปแล้วใครๆก็ใช้เส้นสายทั้งนั้นแหละ แต่เป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดินมีหน้าที่ต้องซื่อสัตย์นี่ครับผู้ดิดแย้งขึ้นมาอย่างขำๆทุกองค์กรมีหนอนกันทั้งนั้นแหละหรือว่าอยากจะลองสอบเข้าดูถ้าไม่ล็อกตำแหน่งเอาไว้ให้ผมแล้วจะมีการสอบขึ้นเมื่อไรหรือครับวันที่26นี้ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนตอนนี้ก็เปิดรับหลายตำแหน่งอยู่แต่ลุงคิดว่าตำแหน่งนี้เหมาะสมกับดิดเป็นที่สุดจริงสิคิดว่ากลับมาแล้วจะหย่ากับนางเด็กคนนั้นซะอีก ไม่หย่าแล้วครับแม่บอกให้ลองอยู่ด้วยกันดูผมก็ว่าดี ภูดิตไม่ได้เผยออกมาว่ามีความสุขมากแค่ไหนดิดไม่ชอบนางเด็กคนนั้นไม่ใช่หรือ คนเป็นลุงหันกลับมาถามด้วยความสงสัย รำเพยมีดีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมต้องยอมรับ อะไรผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าหันกลับมาถามอีกครั้ง ความซื่อสัตย์ครับผัวเดียวเมียเดียวแล้วแม่ก็ชอบรำเพยมากถึงขั้นจะยกคอนโดให้รำเพยไปเลยนะครับ อะไรนะอ่อนจะยกคอนโดให้นางเด็กนั่น <laughs> ถูกต้องแล้วครับแม่จะยกให้ฟรีๆเลยค่าหน่วยกิตก็จะออกให้ทั้งที่รำเพยบอกว่าจะไปกู้รัฐบาลเรียนเองรักลูกสะใภ้มากกว่าลูกตัวเองอย่างผมซะอีก <laughs> ผู้ดีหัวเราะออกมา อ่อนใจอ่อนเกินไปแล้วไปยกให้ได้ยังไงพี่ชายตำหนิน้องสาวขึ้นมา แต่รำเพยไม่ยอมรับครับนี่เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อของรำเพยผมคิดว่าไหนๆก็เป็นผัวเมียกันแล้วก็ลองเปิดใจกันดูสักหน่อยฝ่ายผมเป็นผู้ชายไม่เสียหายฝ่ายหญิงเสียหายมากกว่าผมซะอีกถ้าเลิกกันไป แล้วตกลงเรื่องงานจะเอายังไงคนเป็นลุงวกกลับมาถามเรื่องสำคัญ ลงสมัครสอบไปเลยแล้วกันครับผู้ดิตตอบอย่างมั่นอกมั่นใจ แน่ใจหรือเปล่าว่าจะสอบได้ ลุงว่าผมโง่หรือเปล่าครับ เขาถามกลับยิ้มยิ้ม ไอ้เจ้านี่ คนหันมาตอบชูกำปั้นทำท่าจะทุบพลางยิ้มออกมา หรือลุงจะเอากระดาษคำตอบมาให้ผม เอากระดาษคำตอบมาให้ สู้ล็อกตำแหน่งเอาไว้ให้เลยไม่ดีกว่าหรือไง ภูดิตหัวเราะพลางเดินเคียงคนเป็นลุงไปด้วย เขาสำรวจสถานที่ราชการแห่งนี้ มองผู้คนมาติดต่อ มองเจ้าหน้าที่ทำงาน มองเจ้าหน้าที่ทำงานหน้าเอกสารและคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็เข้าไปในห้องที่เป็นห้องของหัวหน้างาน และอยู่คุยกับลุงของตัวเอง จนชวนกันไปกินข้าวกลางวัน จากนั้นภูดิตก็แยกกลับบ้าน โดยไม่ลืมทิ้งเอกสารรวมทั้งใบสมัครสอบ ที่เพิ่งจะเขียนไปให้ลุงจัดการยื่นสมัครให้ภูดิตไปถึงที่บ้านก่อนรำเพย เขาเจอมารดาที่อยู่ในห้องนั่งเล่น จากนั้นก็คุยเรื่องที่เขาได้คุยกับลุงขึ้นมา ผมยื่นใบสมัครสอบไปนะครับ สอบเหรอ คุณอรพันธ์เลิกคิ้ว ใช่ครับ ไปไปมามาก็คิดว่าแข่งสอบกันไป พี่มะลิ ขอน้ำเย็นๆผมสักแก้วสิครับ ภูดิตหันไปสั่งกับพี่มะลิทันทีที่เห็น ได้ค่ะ มะลิเดินวกกลับเข้าไปในครัว จะสอบได้หรอ คุณอรพันธ์ถามยังกังขา ได้สิครับ ผมนี่ระดับไหน <laughs> ระดับไหน คุณอรพันธ์แบบปากใส่ลูกชายอย่างหมั่นไส้ ระดับเทพครับ หลงตัวเองซะไม่มี คุณอรพันธ์ค้อนควักขึ้นมาทันใด ฟังเสียงหัวเราะของลูกชาย จากนั้นก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ ใบหน้าพราวไปด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ